ตู้ฟักครับนี่ครับ ครบกำหนดเปิดเบิ่งกันครับมีจักตัว กำลังสิฟักก็หลาย
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ลมหนาวมาแล้ว ตื่นเช้านี่ก็มาเก็บ ไข่เชื้อครับ ไข่เชื้อของเป็ดพันธุ์ ปากน้ำกับพันธุ์นครปฐมครับ แยกไว้ เชื้อบ่ค่อยดีปานใดก็ช่วงนี้บ่ บ่ได้ส่งลูกค้าครับ บ่ส่งเลยนะครับ เชื้อบ่ค่อยดี เดี๋ยวรอ พัฒนาปรับปรุงสักพักก่อนครับ ไข่เชื้อ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่เก้าตัวครับ ตัวแม่เพราะงูกินไปตัวหนึ่งที่แรกมีสิบ สี่ ห้า นี่ไข่ไก่ ไข่ไก่มาไข่ไก่มาไข่ใส่ครับ เจ็ด แปด เก้า ไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่เก้าตัวไข่เก้าฟอง ไข่ไก่ อ่าฝั่งนี้เป็ดนครปฐมครับ เก้าตัวคือกัน งูกินหายไปตัวนึงคือกันครับ เก็บไข่เป็ดนครปฐม ถือว่าอยู่นี่สิแตกไปฟองหนึ่งครับ ไข่ครับแตกฟองหนึ่งครับ แตกฟองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่อนทงเจ็ดฟองครับ แตกฟองหนึ่ง นครปฐม แปดฟองครับ มีฟองหนึ่งไม่เห็น ฟองหัน ฟองหนึ่งนครปฐม แปดฟอง พันนครปฐม เดี๋ยวพัฒนาสายพันธุ์ สักพักก่อนครับ พอดีไข่เชื้อกะ เชื้อ ที่แรกอะมี มีเชื้ออยู่แต่ว่าพอใกล้สิฟักกะ ฟักออกมาบ่ดีก็ ปรับปรุงสักพักก่อนครับ เดี๋ยวทดลองอีกสักพักก่อน จั่งสิจำหน่ายครับ ช่วงนี้บ่ บ่ได้จำหน่ายครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเป็ด พ่อแม่พันธุ์เป็ดบางปะกงฝั่งนั้นครับ อีกฝั่งหนึ่ง พอดีฟาร์มมีสองฝั่งครับ บางปะกง นี่ก็เป็น พ่อแม่พันธุ์เป็ดพันธุ์บางปะกง บางปะกง อากาศเช้าๆครับเป็ดน้อยเล่นน้ำ เริ่มขึ้นไปกินข้าวแล้วครับ นี่ผมเทเศษข้าวไว้ให้ กินข้าวแล้ว น้ำเสร็จแล้วก็มาอาบแดดครับอาบแดด หลังจากนี้ผมก็สิไปเก็บไข่เป็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด
สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม
ห้าสี่ ห้าห้า
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด
เก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง
สำหรับไข่เป็ดมื้อนี้ก็เก็บได้ ร้อยกว่าฟองครับร้อยสิบ สามสิบสี่ฟองครับ สามสิบสี่ฟอง เป็ดน้อยก็เล่นน้ำดีดีครับ เล่นน้ำหลายก็เดี๋ยวหนาวตายครับ น้ำเล่นน้ำหลายบ่ดีครับเดี๋ยวหนาวตาย
ตอนแลงก็ มาเกลี่ยเป็ดครับ เกลี่ยเป็ด ตอนแลงๆเป็ดน้อยกับเป็ดบาร์บารี่กับเป็ดตัวผู้นี่ผมให้กินเศษข้าวครับ ส่วนเป็ดไข่ก็กินหัวอาหารครับ เป็ดไข่ขังเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ผมก็สิพาไปเบิ่ง ไข่เป็ดที่ผม
อากาศแรงๆครับ
ฟักไว้ครับ
ตอนแรกก็มาเก็บเป็ดอีกรอบนึง
ลูกฟัก พอดีมื้อนี้ครบกำหนดเป็ดออกมาพอดีครับ
เป็ดน้อย เบิ่งตู้ฟักครับ แรง
พันปากน้ำครับ ออกมาเจ็ดตัวแล้วครับ แล้วก็กำลังจ่อปากก็ หลายอยู่ครับนี่ครับ ฟองนี้ก็กำลังจ่อปาก จ่อปาก ปากหลายตัวอยู่ครับคุณกำลังสิออกแล้วมี เจ็ดตัวแล้วครับ มีแต่ปากน้ำล้วนครับ ชุดนี้ นี่ครับ นี่ก็กำลังจ่อปาก ปากน้ำล้วนๆครับ เป็ดชุดนี้ สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่ เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ